สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมอยากจะมาพูดถึงภาพรวมของรถในปี 2022 นี้ ซึ่งมี1โมเดลที่หลายสื่อต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามันน่าจะถูกเปิดตัวทำตลาดภายในปีนี้ 2022 แต่จนแล้วจนรอดครับ ก็ไม่ได้ถูกเปิดตัวมานั่นก็คือ ZX-4R จากทางค่ายยักษ์เขียว อย่างที่เพื่อนๆก็คงทราบกันดีครับว่า ZX-25R มันคือรถสปอร์ต replica พิกัด 250 ซีซี แบบ 4 สูบ แล้วมันทำตลาดในฝั่งของตะวันออกก็คือเอเชียเรา แต่ไม่ได้ทำตลาดที่ยุโรปหรือประเทศโซนฝั่งตะวันตก ดังนั้นครับ สื่อจากฝั่งยุโรปก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่จะเปิดตัว ZX-4R ในช่วงพิกัด 400 ซีซี แล้วก็ทำตลาดในฝั่งประเทศบ้านเขา เรื่องของข่าวลือ ZX-4R ต้องบอกว่ามันมียาวนานมาเป็นปีๆแล้วครับ แล้วก็มีออกมาด้วยกันหลายรอบเหมือนกัน ทั้งในเรื่องข่าวลือที่ว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ตั้งแต่ต้นปี 2022 มานี้แล้ว ข้อมูลข่าวลือครับว่า ZX-4R เนี่ยมันจะมีใบหน้าค่าตาออกไปทาง ZX-10R ตัวปัจจุบัน จนมาถึงช่วงประมาณไตรมาส 3 ครับ ที่มีการหลุดในเรื่องเอกสาร VIN Number ที่ยืนยันแน่ชัดว่ารหัสนี้น่าจะเป็นรถใหม่ของตัว ZX-4R ซึ่งทางผมครับได้นำเสนอไปแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมข่าวเกี่ยวกับ VIN Number ของ ZX-4R ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ จนมาถึงช่วงปลายปีครับ ก็ได้มีทีเซอร์ของ ZX ออกมา และดูจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่มันจะถูกเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งเปิดตัวช่วงงานไทย GP 2022 พอดีเลยก็คืองาน MotoGP ที่บุรีรัมย์บ้านเรานั่นแหละครับ ปรากฏว่าทาง Kawasaki อินโดนีเซียได้เปิดตัว ZX-25R โฉมปี 2023 หรือตัว Minor Change ออกมาเพียงเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่นานครับ Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยก็ได้เปิดตัวตามมาทำตลาดในบ้านเราครับ โดยมีการอัพราคาขึ้นมาเหยียบหลัก 300,000 บาท และตัว ZX-25R Minor Change ใหม่ กลายเป็นว่ามันยังมีใบหน้าเหมือนเดิม แต่เพิ่มในส่วนของฟังก์ชันระบบเชื่อมต่อเข้ามา กับรายละเอียดที่ปรับปรุงอีกเล็กๆน้อยๆ นั่นจึงต้องเรียนกันตามตรงเลยครับว่า ZX-4R ถือเป็นโมเดลหนึ่งที่น่าผิดหวังของปีนี้เลยทีเดียว และไม่รู้ด้วยครับว่ามันจะมาทำตลาดในปีหน้าหรือไม่ เพราะว่าเอกสาร VIN Number ที่ได้มีการยืนยันออกมา ก็น่าจะพอบอกได้ว่ามันมีตัวตนอยู่จริง แต่ไม่รู้ว่าจะทำตลาดเมื่อไหร่ เพราะว่า ZX-25R 2023 ครับ ก็เพิ่งถูกเปิดตัวมาในปลายปีนี้ แล้วใบหน้าของมันก็ยังเหมือนกับตัว 25R ตัวปัจจุบันอยู่เลย ดังนั้นข่าวที่ออกมาว่า ZX-4R ใหม่จะปรับใบหน้ารูปแบบใหม่ในทิศทางเดียวกับพี่ใหญ่ ZX-10R มันจะจริงหรือคงต้องมารอดูกันยาวๆครับ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับโมเดลนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย อย่างไรก็ดี ZX-25R ทางผมก็ได้ทำรีวิวไปตั้งแต่ประมาณสัก 2 ปีกว่าๆมาแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับชมสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันแบบ Real Time วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ